คทากรโรงเรียนนะครับ นำโดยนะครับหมายที่หนึ่งนะครับ เด็กชายนราธิป สองเมืองนะครับ ยังเป็นเด็กชายอยู่นะครับ และหมายสองครับ เด็กชายณัฐพงศ์ สร้างช้าง และหมายที่สามนะครับเด็กชายคุณากรเวียงโสมนะครับ เป็นนักเรียนชั้นป หก นะครับ
ขณะนี้นะคะได้กำลังเคลื่อนขบวนนะคะเพื่อเคารพท่านประธานในพิธีนะคะ ผู้ถือป้ายโรงเรียนนะคะ คนที่หนึ่งเด็กชายวีระเดชสองเมืองค่ะ เด็กหญิงเพ็ญนารายณ์สุขวงศ์ เด็กชายกวีชัยเขียวศรีและเด็กหญิงปทุมมาศมะเกลือป่าค่ะ
สำหรับ แนวคิดนะครับในการสวมชุดในปีนี้นะครับทางโรงเรียนก็ได้นำแนวคิดงานพรอมนะครับเป็นงานเลี้ยงตอนกลางคืนนะครับเป็นงานเลี้ยงจบการศึกษานะครับของ รุ่นพี่นะครับซึ่งรุ่นน้องก็จะจัดให้นะครับก็นำแนวคิดความสมัครสมานสามัคคีนี้นะครับมาเป็นแนวคิดในปีนี้นะครับ ผู้ถือป้ายนะครับ ก็เป็น สุภาพบุรุษกับสุภาพสตรี นะครับ ตามมาด้วย ผู้ถือฟุตบอลนะครับเป็นสัญลักษณ์ของการ แข่งขันกีฬานะครับก็คือเด็กหญิงมณีวรรณมณีชื่นและเด็กหญิงสิริรินภัสสิริแจ่มทรายนะครับ ตามมาด้วย ขบวนพาเหรดนะครับเป็นขบวนดุริยางค์นะครับขบวนดุริยางค์ของโรงเรียนบ้านฟลวงหัวสวยนะครับสวมชุด สีขาวน้ำเงินนะครับเป็นของโรงเรียนนะครับน้ำเงินขาว ผู้ถือธงชาตินะครับ เด็กชายวรนาถศรีประภาและเด็กชาย ยธีรนนท์ สมิทสุตานนท์นะครับ ผู้ถือธง โรงเรียนนะครับ
ค่ะตามมาด้วยนะคะผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นะคะเด็กชายปุณณพัฒน์สองเมืองและเด็กหญิงธนพรวงศาบุตรค่ะ ค่ะตามมาด้วยผู้ถือพานพุ่มนะคะเด็กหญิงณัฐวดีสิริเวชและเด็กชายรณพีอาจศึกค่ะ
ตามด้วยริ้วขบวนธงนะครับธงเฉลิมพระเกียรติและธงชาตินะครับ สำหรับคทากรสีม่วงนะครับ
คทากรสีม่วงนะคะไม้ที่หนึ่งเด็กชายกฤษณะสุขวงศ์ค่ะไม้ที่สองเด็กชายสรยุทธวิไลลักษณ์ไม้ที่สามเด็กชายจิรายุทธอโนไม้ที่สี่เด็กชายรัฐการโสดาวิชิตและไม้ที่ห้าเด็กชายภาวินพลสร้างช้างค่ะ ผู้ถือป้ายสีม่วงนะคะเด็กหญิงพรสวรรค์บุญสารค่ะ
ตามมาด้วยขบวนทัพนักกีฬาของสีม่วงนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นขบวนของ สี
สีแดงนะคะ
แดงนะครับ คทากรสีแดงนะครับ หมายที่หนึ่งเป็นเด็กเด็กหญิงสุภากรแก้วสุโพนะครับ และไม้ที่สองนะครับเด็กหญิงกันสุดาภักโคดี และไม้ที่สามเด็กหญิงณราวันทุกเมืองกรุงนะครับ เป็นทั้งสามนะครับเป็นนักเรียนชั้นป หก นะครับป หก และผู้ถือป้ายสีแดงนะครับเด็กหญิงสุทธิดาเผยสิริ และตามมาด้วยผู้ถือธงสีแดงนะครับ เด็กหญิงคู่นาสินทีหลวงนะครับ